สวัสดีครับ ผมป๋อคัมแบ็ก เป็นหนึ่งในทีมงานของมีค่าสตูดิโอนะครับ ซึ่งผมทำในตำแหน่ง video editor แล้วก็เป็นทีมกล้องนะครับผม วันนี้เราก็จะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำงาน 7Innovation Award นะครับ
สวัสดีครับนี่ก็จะมาถ่าย Behind the scene กันนะครับผม ไปดูนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมานะครับผม เพิ่งมานะครับ
งานนี้จะไม่เหมือนการถ่ายทำทั่วไปนะครับ เนื่องจากงานนี้เป็นงานที่ละเอียด ยิบย่อยเยอะมากนะครับผมเป็นงานที่ทางการนิดหน่อยนะครับผมไม่ใช่งาน vlog หรือไม่ใช่งาน YouTube งานนี้จะมีทีมกล้องหลักๆอยู่ 2 คน ซึ่งทีมกล้องก็จะมีพี่เบลแล้วก็พี่บอสนะครับเป็นทีมกล้องหลักๆ ซึ่ง 2 คนนี้คือทีมกล้องที่ เป็นตัวหลักของออฟฟิศนะครับผม ส่วนเรื่องผู้ช่วยจะมีผมที่คอยช่วยเป็นทีมช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ หน้าที่ของผมวันนี้ก็คือการเป็นผู้ช่วยและการถ่ายเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มไล่เรียงจากการจัดแสงก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสงจัดสี พอเราจัดแสงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา block shot นะครับ โดยการให้คนที่เป็นเอ็กต้าหรือคนที่เป็นทีมงานไปนั่ง block shot รอเพื่อที่จะให้แสงกับกล้องที่เซตไว้เข้ากันนะครับผมแล้วก็เป็นตรงจังหวะกันได้ดีนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับผมก็ติดตั้งมอนิเตอร์ให้กับผู้กำกับได้รับชมนะครับผมผู้กำกับก็คือพี่นิวนะครับผม คือ CEO ของบริษัทของเรานะครับผมเป็นผู้กำกับเอง ลงมาถ่ายทำงานเองนะครับ
ช่วยยกระดับธุรกิจไม่แน่ใจว่ามีไหม อาจจะครับ
เราจะถ่ายงานผู้ประกอบการถ่ายสินค้า เทคโนโลยี และนวัตกรรมนะครับผมเราจะเริ่มจากให้ผู้กำกับบีฟ ผู้ประกอบการก่อนนะครับผมพอผู้ประกอบการโดนบีฟจากผู้กำกับอีกทีเราก็จะให้ทีมกล้องพาผู้ประกอบการไปถ่ายรูปการแต่งหน้าจัดตา แต่งตัวแบบใหม่ แล้วก็การทบทวนบทไปในตัวนะครับผมระหว่างที่รอผู้ประกอบการนะครับผมเราก็จะมีทีมงานที่เป็นทีมพ็อป คอยมาจัดสินค้าของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมแข่งในงาน 7Innovation นะครับผมก็จะมีทั้งของกินบ้าง นวัตกรรมบ้าง มีเทคโนโลยีบ้างนะครับผม ซึ่ง ก็จะมีหลากหลายกันไป ซึ่งทีมพ็อปก็จะทำงานประสานกับทีมกล้องอีกทีหนึ่ง ว่า ตรงนั้นมีแสงและเงาเปลี่ยนแปลงหรือไม่ มี defect ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
มีรอยนิ้วมือไหมคะ
ตอนนี้กองเราเกิดปัญหาแล้วนะครับ อุปสรรคก็จะมีหลากหลายผมเช่นผู้ประกอบการพูดผิดบ้างลืมบทบ้างสคริปต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องแสงและสี เงาที่เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งเราก็จะแก้ปัญหา ทั้งหน้างานแก้หลังกล้องหรือถ้าบางอย่างที่มันจบหลังกล้องไม่ได้เราก็จะใช้การตัดต่อช่วยนะครับผม ต่อจากนี้คือความประทับใจทั้งหมดนะครับผม ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆหลายๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่เบลหรือพี่บอสนะครับแล้วก็การจัด pack shot ของพี่ฝ้ายครับผมการจัดไฟนะครับผมก็ได้ความรู้มากมายนะครับผม ซึ่งงานนี้ก็จะเป็นงานเบื้องหลังแล้วก็ ตอนนี้งานของเราได้ไป on ทาง Facebook 7Innovation Award แล้วก็ได้ทำการไลฟ์สด ให้กับผู้คนได้ดูแล้วนะครับผมซึ่งเราจะมี VTR เบื้องต้นให้กับทุกคนได้ดู
กรีนกราฟีน นวัตกรรมกราฟีนในการเปลี่ยนของเหลือทิ้งชีวมวลให้กลายเป็นสุดยอดวัสดุในโลก core technology ของเราคือการเปลี่ยนของเหลือทิ้งชีวมวลที่เกิดจากการผลิตกระแสไฟฟ้า กลายมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตกรีนกราฟีน
เออเออเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ดีกว่า
กราฟีนเป็นวัสดุที่ได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปี 2010 นะคะ แต่pain point ของกลายเป็นสุดยอดวัสดุในโลก core technology ของเราคือการเปลี่ยนของเหลือทิ้งชีวมวลที่เกิดจากขี้เถ้าที่แปลงเป็นผลิตกระแสไฟฟ้า
และถ้าหากว่าผู้ประกอบการท่านใดนะครับผมสนใจที่จะร่วมงานกับเรานะครับผมมีความเป็น character นะครับเรายินดีนะครับผมที่จะร่วมงานกับพวกคุณนะครับผม ทุกงานสื่อให้เราดูแลครับผม